โอเคนะผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมวัน Easy นะครับผมแล้ววันนี้เราจะมาทำการสรุปอัปเดตใหม่ map Grow a Garden นะครับผมซึ่ง map Grow a Garden มันมาอัปเดตทุกอาทิตย์จริงๆนะผมผมโคตรจะชอบเลยนะทุกคนซึ่งก็ไม่เหมือนกับเกมบางเกมหรอกครับผมที่ยังไม่อัปเดตสักทีแต่ผมจะไม่พูดแล้วครับว่าเป็นเกมอะไร ซึ่ง map นี้ก็อัปเดตทุกอาทิตย์วันศุกร์อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นเอ้าไอ้ดิวเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยสำหรับอัปเดตที่เข้าใหม่ตอนนี้ก็จะเป็นอัปเดตไดโนเสาร์นะครับผมซึ่งอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่แปลกใหม่มวกจากตอนแรกเป็นอัปเดตอ่าผึ้งนะครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นอัปเดตไดโนเสาร์นะร้านโอลิงไก่ตันร้านบริการจำหน่าย ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits และบริการจำหน่าย ไอ ดี สัตว์เลี้ยง map Grow a Garden สุดตึงนึกถึง ไอ ดี ไก่ตันคุณภาพต้องร้านโอลิงไก่ตันเลยอย่าลืมไปจัดกันนะครับซึ่งวิธีการทำอีเวนต์อัปเดตไดโนเสาร์นะทุกคนมันก็ไม่ได้ยากขั้นตอนอะไรเยอะแยะเลยนะทุกคนก็เนี่ยเราก็ทำการมาคุยกับเจ้าตัวนี้เลยนะผมนี่ตัวนี้เลย quest เราต้องทำ quest นะก่อนที่สองนะทุกคนแล้วเราก็มาทำ quest ตัวนี้นะผมซึ่งมันก็ทำการปลดล็อกให้เราไปเรื่อยๆจนถึงเจ้าตัวนี้นะผมซึ่งผมจะบอกไว้ก่อนว่าไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมมันเขาที่เขาบอกว่ามันจะดีกว่าเจ้าต้น Candy Blossom เพราะว่ามันเป็นต้นอีเวนต์นะผมเป็นต้นไม้อีเวนต์ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะทุกคนก็คือจะมีความ rare มากกว่า Candy Blossom อีกนะซึ่งวิธีการทำก็คืออย่างอันนี้นะผมก็ทำเป็นเอา pumpkin นะผมฟักทองนะผมห้าอันนะผมปลูกฟักทองห้าอันนะเก็บไอ้เก็บฟักทองห้าอันทุกคนเราจะได้เป็นกล่องมานะทุกคนก็คือผมยังไม่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเวทผมยังไม่ได้ปลดล็อก quest เลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย mango seed นะเราจะได้ไข่ไดโนเสาร์มาก็อันนี้อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนจะได้เป็นสมุดสุ่มมาทุกคนเป็นสมุดสุ่มไอ้ตัวนี้น่าจะเป็นตัวนี้นะผมสมุดสุ่มนะ แล้วก็จะมีที่อัปเดตมาใหม่ก็จะเป็นตัวนี้เป็นต้นไม้ใหม่นะทุกคนเป็นเมล็ดพันธุ์พืชใหม่อันนี้ก็จะเป็นเหมือนอะไรเนี่ยต้นธูปฤาษีหรือเปล่า <laughs> โอกาสออกอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนก็ใครมีตังก็ไปสุ่มกันได้เลยนะอีเวนต์สัตว์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะผมเจ้าตัวจิ้งจอกนะส่วนเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นการ craft ไข่ไดโนเสาร์นะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงเข้ามาใหม่ด้วยก็จะเป็นพวกสัตว์เลี้ยงไดโนเสาร์ต่างๆหลายๆนานาเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังนะครับว่าความสามารถแต่ละตัวมันเป็นยังไงนะแล้วแล้วก็จะมีนี่นะผมทุกคนก็จะเป็นร้านค้าใหม่ผมจะเป็นสกายมินนะผมก็ มันจะไม่ได้มาตลอดนะผมก็จะมีเปลี่ยนสับมาเรื่อยๆนะทุกคนที่จะมาขายก็จะเป็นนี่ไนท์ไนท์พวกนี้นะผมก็ทำการซื้อไปแล้วนะผมเป็นสายล่อฟ้าแล้วก็สายล่อดาวตกนะเพื่อทำให้อันนี้เรามีประสิทธิภาพในการกลายพันธุ์มากขึ้นก็ประมาณนี้ส่วนผลไม้ใหม่ที่เข้ามาก็มีอยู่นะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลย Picking Bean Bean Boot นะทุกคนซึ่งตัวนี้ก็ตัวที่เข้ามาใหม่เลยดูก่อนว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนี่ไม่มีอะไรไข่ไม่มีไข่ใหม่นะทุกคนที่เข้ามาตอนนี้ มีแค่ไข่ใหม่เดี๋ยวไข่เดียวก็คือจะเป็นเจ้าตัวไข่ไดโนเสาร์นะเว้ยสำหรับอัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมอัปเดตสรุปสั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความก็ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย